ผยสเปค OnePlus Nord CE ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี ให้จอ AMOLED เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เตรียมเปิดตัว สิบ มิถุนายนนี้ เผยสเปค OnePlus Nord CE ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี ให้จอ AMOLED เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เตรียมเปิดตัว สิบ มิถุนายนนี้ ล่าสุดก็ได้มีการเผยสเปคของ OnePlus Nord CE ห้าจี ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus Nord CE หรือที่เรียกว่า Core Edition มีคุณสมบัติโดยรวมคล้ายกับสมาร์ทโฟน OnePlus Nord รุ่นแรกครับ คือจะมีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว มีค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ พร้อมระบบสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ โดยที่ตัวเครื่องมีความหนาเพียง เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร และเป็นพลาสติกทั้งหมด ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว มีทั้งกล้องตัวหลักเซ็นเซอร์ OmniVision ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และกล้อง Depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล มีช่องสาม <coughs> มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลให้ด้วยครับ พร้อมด้วยแบตเตอรี่ขนาด สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว สามสิบ วัตต์ โดย OnePlus Nord CE จะมีเลือก สอง รุ่นความจุตามนี้ครับ รุ่นแรม หก กิก รอม หกสิบสี่ กิก และรุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สมาร์ทโฟน OnePlus Nord CE จะเปิดให้พรีออเดอร์ที่อินเดียในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ ส่วนจะนำสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มาทำตลาดที่ไทยด้วยหรือไม่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ